เอาปลูกพร้อมกัน ที่แรกก็เป็นขาวๆแบบนั้นแหละครับ ปีหนึ่ง ปีนี้ขุดหนองสาหนองนี่ พอขุดหนองสาหนองนี่ เอาขวยหนองสาหนองนี่ขึ้นมาตักใส่ มาเทิร์นใส่ม้วนนี่ ขวยมัน เอาเลยมาโปกเหง้ายางไว้ โปกขึ้นมามันพูนเมตรหนึ่ง สูงประมาณเมตรหนึ่งครับ โปกเหง้ายางไว้ พอทีนี้งามเลยบาดยางม้วนนี่ ยางนี่สี่ห้าต้นนี่เป็นแถวสุดท้ายนี่ แถวเทิร์นนี่ แถวตรงไปทางพุ้น ว่ามาโปกไว้งามกว่าหมู่เลยบาด ขวยหนองสานี่มีแร่ธาตุหลายบ่ครับ เขาเลยมาโปกไว้ เบิ่งบาด ไปเบิ่งซุมนี่บาด ซุมบ่ถืกขวยหนองสานี่ บ่ได้เอาขี้ดินขวยหนองสามาถม มันก็บ่ขึ้นเลยบาดนี้ เบิ่ง เอ๊ะ แห้งลง เฒ่าลง เอาขวยหนองสามาใส่นี่คือสิดีขึ้นอยู่ครับ เบิ่งซุมถืกขวยหนองสานี่ จกขวยหนองสาใส่ ใส เขียว คันมันถืกปินๆ น้อยๆ ยังขึ้นเสยเนี่ย ต้นนี่ติมันใหญ่แฮงนี่ ซุมนี่บ่ถืกบาดนี้ ซุมนี่บ่งามเลยบาดนี้ บ่เอาลงนี่พูนนี่ประมาณ 2 ไร่ 3 ไร่ ตีไว้ 3 ไร่ ก็สิมาปลูกแนวอื่นแทนครับบาด